สวัสดีครับ ศึกแดงเดือดคำรบที่ 1กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว โดยแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับในช่วง4 ทุ่มวันนี้ โดยสถิติพบกัน 5 เกมหลังสุดนะครับแมนยูไนเต็ดชนะไปได้ 1 เกมลิเวอร์พูลชนะ 2 เกม แล้วก็เสมอกัน 2 เกมนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วใน premierleague เสมอที่โอลด์แทฟฟอร์ด2-2นะครับ แล้วก็เสมอที่แอนฟิลด์0-0ส่วนที่แมนยูชนะ 4-3 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอล FA ครับก่อนแมนยูจะทะลุเข้าไปชิงกับแมนซิตี้และเป็นแชมป์ในเวลาต่อมานะครับ และนัดที่ลิเวอร์พูลชนะหนึ่งในนั้นก็คือ ชนะแมนยูไนเต็ดไป 7-0 ที่แอนฟิลด์นะครับ11ตัวจริงของวันนี้นะครับแมนยูไนเต็ดจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่าแบ็คขวานะครับจะเป็นทางมัสลาอุยแบ็คซ้ายดีโก้ดาโล คู่เซนเตอร์แบ็กลิซันโดมาร์ติเนสคิดว่ายังคงจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับมาเทเดลิกน่าจะยังไม่พร้อม กองกลางนะครับ เป็นคอบบี้เมนู และอีกคนหนึ่งเป็นมาเนลอูกันเต้นะครับผมขอฉีกเลย คิดว่ามาซ้อมเมื่อวันวันเดียวน่าจะเพียงพอแล้ว แล้วก็จะได้ลงแดงเดือดเป็นเกมแรกของเจ้าตัวเลยนะครับ ส่วนกองกลางตัวรุกเป็นบรูโน่แฟร์นันด์นะครับสามตัวบนนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นมาร์คัสแรชฟอร์ด ฝั่งขวาเป็นของอเลฮันโดกานาโชกองหน้าตัวเป้านะครับ ตอนนัดนี้น่าจะเป็นโจซัวเซิร์กเซ่แน่นอนครับ เพราะว่าเมสันเมาส์เจ็บน่าจะไม่เล่นในแผนแบบ false nine แล้วนะครับ ในส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ดูแล้วรูปเกมดีกว่าแมนยูไนเต็ดแน่ๆครับ ด้วย 2 นัดแรกการสตาร์ทของอาร์เนอร์นะครับโค้ชของลิเวอร์พูลทำเกมค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่เริ่มแต่ pre-season แล้ว ส่วนแมนยูยังก็ท่อนกระแท่นนะครับ2เกมแรกชนะ 1 นัด แพ้ 1 นัด ล่าสุดคือแพ้ไบรตันนะครับ คาดการสกอร์นะครับลิเวอร์พูลชนะแมนยูไนเต็ดไป2-0ครับ ส่วนรูปเกม เราจะมาดูครับว่าอีริกเทนฮากจะแก้เกมยังไงกับลิเวอร์พูลหรือจะออกงิ้วออกลิเก แพ้เละเทะ เหมือนนัดที่แพ้ไป7-0ก็คงจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ หวังลึกๆว่าแมนยูนะแบบในมุมกองเชียร์ขอแค่ไม่แพ้ก็พอครับ ถ้าเสมอเนี่ยคือเป็นผลพลอยได้เป็นโบนัสแล้วนะครับ ถ้าชนะลิเวอร์พูลได้ถือว่าเกินคาดครับ ก็เตรียมตัวรับชมกันครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ่ายทอดสดเวลา 4 ทุ่มที่ช่อง 2 Premier ฟุตบอล 1 ช่อง 600 นะครับ แล้วก็ถ่ายในช่อง 4K ด้วยช่อง 2 4K 400 ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ดูบอลกันให้สนุกครับ ขอให้แมนยูได้ผล ตามที่ต้องการแฟนแมนยูจะได้แฮปปี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแพ้ขึ้นมา พักเบรกทีมชาติไปอีกประมาณ 3 สัปดาห์ นรกมาเยือนแฟนผีแน่นอน